น้องบอลใกล้ยัง
<laughs> ไม่ไหวครับ ไม่มีใครเข้าแก๊งผมหรอกถ้าผมสร้างอ่ะ ผมไม่นี่ไงผมกากไง บารมีไม่มีครับใครจะไปอยู่แก๊งผม ผมก็มีแค่อาศัยเขาอยู่นะครับ ผมเสี่ยวไหมใครจะมาอยู่ผม ใช่ไหมล่ะ
ฮัลโหลพวกมึงใช้มึงตั้งสติกันอยู่ใช่ไหม
ตั้งมันติดอยู่พี่ตั้งมันติดอยู่
โอเคเครื่องยังติดอยู่เนาะ
พูดเอาหลอกงั้นแหละเดี๋ยวพอทำจริงๆคนเข้า25คนเต็มพอเราจะได้แบบแอกแอกไงแบบเฮียเฮียนี่แม่งพูด ถ่อมตัวแต่ว่าจริงๆแม่งเฮียแม่งแอกว่าแม่งหล่ออะไรเงี้ยคือพูดไว้ก่อนอ่ะ คือถ่อมไปก่อนอ่ะ ใช่ไหม พอแบบพอเต็มพลังจะได้แบบนี้
มันชอบเอาไปไว้ตามเขาตามเหวป่ะ
ลั่นหัว
ไม่ไอของไอ้นั่นไม่รู้พี่แต่เราทำไปเลยเราต้องทำนะเอ้ยอย่าลืมนะ
ไม่มึงเอาใหม่แป๊บนึงคุยตั้งแต่แรกก่อนตอนเปิดตอนอะไรเอาใหม่ดิมึง
ไม่พี่หมีพี่กังเหมือนเดิมเว้ยพี่หาจุดกลางของพี่เหมือนเดิมเว้ยแต่ว่าคนอื่นที่ไม่ใช่พี่หมีอะที่ไม่ใช่หลังบ้านอะมึงเอาไปหนองอะเอาไปเลยเอาไปไกลๆอะเอาไปก่อน ใช่แค่เซตแรกๆนะ
กูเดี๋ยวกูจะเรียบเรียงครับพูดไอ้ตันก่อน
หนองฟลาคือเหี้ยหนองฟลา
มึงเดินมาข้างหลังได้อะมึงก็เดินมาข้างหลังแต่คนที่แบบเอ้ยมึงอยู่ซ้ายมึง
ไม่ใช่
ก็เข้าหนองฟาง
หนองฟลาคือเหี้ย
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่คือศพแรกๆเลยพี่ศพที่ตายแรกๆอ่ะ
แค่แรกๆ
เอาไปไหนก็ไปเลยใช่แต่ว่ามีแค่พี่คนเดียวที่เอาศพกลับมาหลังบ้านถ้าพี่ได้ศพอ่ะพี่เข้าใจไหม
โอเค
เพราะว่าหลังมันจะได้มีหลังบ้านไปด้วยไงพี่เก็ตไหม
เอาไปลงไป
แพ็คนะเว้ยมึงเล่นแพ็คเหมือนเดิมนะมึงอย่าลืมนะ
บอสนำไปบอสนำพูด
เล่นซ้ายเนี่ยเล่นป้ายเขียวอ่ะแล้วก็ตรงซ้ายอ่ะ
สั่งคนเดียวพอที่เหลือมาเล่น
เหมือนเดิมนะพี่เวสเปิดสวยๆเหมือนเดิมนะพี่เปิดสวยมากสองไปเลย
ล้ม
ไป
แพ็คหน่อยแพ็คหน่อย
ตามหัวขาวตามหัวขาวตาม
มาดิ
แพ็คไปตรงกลางแพ็คตรงกลางแพ็คตรงกลาง
ไปเลยโอ้ย
เล่นตัวเดียวอย่าเล่นตัวเดียว
ชื่อแมงดาชื่อแมงดา
สวยใต้สอง
โง่ โง่ไอ้ควาย
ดึงให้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 
โง่ไอ้ควาย โง่ไอ้ควายกระจอกไอ้เหี้ยโดนกูหมด
ดึงศพไป
ชุบชุบชุบสวยชุบชุบ
ดึงศพดิตรงกลางดึงศพหน่อย โอ้โห
ไม่รักก็แค่บอกอย่าปล่อยให้รอ เชื่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครมันไปกัก
พี่เกิลมาหากูหน่อยพี่เกิล
ใครมันไปกักมึงวะ
บ้าแบบว่า มึงขาดออกซิเจนเปล่าวะไอ้ตัวไหนวะไอ้ตัวขาดออกซิเจนอยู่ไหนวะไอ้ตัวขาดออกซิเจนไอ้เหี้ยหัวจุกอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยขาดออกซิเจนโหลเพื่อน
เหี้ยใครไปกักมึงวะไอ้สัตว์
ขยับศพตรงกลางดิขยับศพตรงกลางเอาไปตรงกลางหน่อยอย่าไปอย่าไป
มาเยอะมา
อย่าตามมาตามเสียงกูมาตามเสียงกูมาตามเสียงกูมาใครแม่ทำอะไร
เออ
บุญพี่น้องบุญพี่น้องเด็กเด็กเด็กบุญพี่บุญพี่
ไอ้เหี้ยกระจอก
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อะไรวะมันโดนเหี้ยตีตายวะ
ไอ้คุยเหี้ยมันคุยอะไรไอ้เหี้ย กูชนะอีกแล้วไอ้น้องกูชนะอีกแล้วไอ้เหี้ยหน้าบอกไอ้เหี้ยหน้าดาวอังคารไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยควายหน้าไอ้เหี้ยหน้าแต่ดาวอังคารมันจะไม่สายเราแพ้เหมือนเดิมไอ้เหี้ยควาย
ไอ้เหี้ยกลัวอย่างน้ำเหี้ยเล่นเล่นไม่ถึง
โอ้โห เอ้ยพี่ไม่ขึ้นมานี่ดิพี่ไม่ขึ้นมาหากูดิ เอ้ยไม่ขึ้นมาหากูดิ เอ้ยไม่ขึ้นมาหากูดิไม่ขึ้นเฮ้ยโดนเนื้อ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 
ใครเหม่อวะไอ้เหี้ย ใครมันตัวเหม่อวะตรงนั้นน่ะ เฮ้ยผมว่านะไม่ต้องกักไกลหรอกไอ้เหี้ยหนองฟานเหี้ยอะไรสัตว์กูเห็นแต่หนองตาลีบันในเด็กเหี้ย มึงจะกักทำเหี้ยหนองฟงหนองฟานวะ ควรไปกักนู่นเลยเหี้ยสุรินทร์กูเห็นแม่งวิ่งไปนู่นเลยเหี้ยสุรินทร์ดาวอังคารเหี้ยมึงไม่ต้องไปทิกเยอะหรอกกูว่า ฆ่าแล้วก็กักแกะใกล้ๆแหละ
ไม่ได้บัฟเสียหายไม่ได้บัฟเว้ยโอ้
เออ ไอ้เหี้ย
เป็นพอแพ้หัวเหลืองไอ้เหี้ยหัวเหลืองแม่ง
มึงเกาะผู้หญิงเขาแดกอยู่เลยโง่ไอ้ควาย
แพ้เพราะไอ้เหี้ย
มึงเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยหัวเหลืองไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยหัวเหลืองขยะเนี่ยนะไอ้เหี้ยแพ้เพราะไอ้เหี้ยหัวเหลืองไอ้
โหโดนเล้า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  โดนเล้าเสียเลยขว
ไอ้เหี้ยตามไปนี่แพ้เพราะไอ้เหี้ย
เบต้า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 ไปเบต้าพอไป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 
ครับครับ
แม่มันกักไกลไม่ได้ มันต้องกักเนี่ยแหละ มันไม่ต้องหนองฟงหนองฟานไม่ต้องมีทิกเกียหรอกผมบอกแล้วเวลาผมเล่นอ่ะผมไม่มีหรอก หนองฟานอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ย หลังบ้านไอ้เหี้ย หลังบ้านพอแล้วก็เติมไฟเติมไฟกักเติมกักเติมกักเติม มันเสีย timing ว่ะผมว่า มาต่อดิเหี้ยเครื่องกำลังติดเลย
นำไปล่างเนาะ อาทิตย์
ไม่เปิด พี่จะไปไหนไปนี่รอนัดปะ
ใช่เรานัด ไปไหนไปล่างไหนพี่ว่า
ไม่เดี๋ยวค่อยบอกตอนจบครับ บอกตอนนี้เดี๋ยวมันจะผิดมันจะมั่วไงเข้าใจปะคือเข้าใจที่ผมจะพูด
บอกเลยถ้าเกิดเขามา
ถ้าพูดตอนเนี้ย ถ้าสั่งพูดตอนเนี้ย มันจะมั่วครับมันต้องเล่นให้จบ
สนามบินล่างครับ
หน้าคุกเนี่ยไม่ควรออกฟ้าละ
ชนรถให้หน่อยดิ
สนามบินล่างครับ
เออ ชนเออ
คิดอีไม่ได้เหรอบอส
เกี่ยวหายเลยเมื่อกี้ไฟกลางไอ้เบสเปิดโคตรสวย
ตายพี่เมื่อกี้
เฮ้ยรอดิ
เฮียมันไม่นี่สักที
เปิด
กักไกลจริงนะ พอคือข้อเสียมันมีครับการกักไกลเนี่ยคือผมจะบอกนะเวลากักไกลอ่ะมันจะเติมเพื่อนไม่ได้แล้วมันจะเสียคือมันจะเสียไป1 ต่อ 1ใช่ปะ เสีย1 ต่อ 1เสียเสมอก็คือเราตีเขาตายแล้วศพไปกักอ่ะมันก็จะเสียละ เสีย1 ต่อ 1แล้วไปกักไกลแล้วเติมช้าด้วยอะไรด้วยมันหลายอย่างปวดหัวว่ะ ใช่มันกักไกลแล้วกลางเราไม่บ่อยมันจะพังคือ
สนามบินล่างก็เล่นเหมือนเดิมนะเว้ย
คืออันดับแรกเลยผมว่าต้องไฟให้ไหวก่อนอันดับแรกเลย แล้วค่อยกักใกล้ๆกักนี่ก็ได้เนี่ยเซเว่น กักเซเว่นกัก หน้าปากซอยอะไรอย่างเงี้ย กักเฮียกักสุรินทร์กักเฮียโคตรไกลเลย ผมว่าไม่เป็นไรหรอกแพ้มันก็ ทำให้แข็งแกร่งขึ้นในนี้มันเรื่องจริงนะเพราะว่าตอนที่ผมเล่นอ่ะผมก็เคยแพ้ไม่แพ้ แพ้บ่อยๆมันก็มีข้อดี แต่แค่พยายามกอดคอกันไว้ให้กำลังใจคนในแก๊งนะผมว่าหมายถึงคนดูนะคนดูพยายามให้กำลังใจคนในแก๊งเยอะๆไอ้ตั้มอ่ะควรให้กำลังใจเยอะๆมันน่าจะเหนื่อย ผมเข้าใจเลยไอ้เหี้ยแล้วบอกไม่หนักไอ้สัตว์เอ้ยแม่งมีแต่คนบอกเนี่ยไม่หนักหรอกโดนไม่เห็นหนักเลยสัตว์เอ้ยมึงมาเล่นดิเนี่ยไอ้เหี้ย เละจัดเลย แพ้เป็นพาชนะเป็นไหม ก็ไม่เถียงครับ ผมไม่เถียงแล้ว ก็ภาพมันก็เห็นอยู่ ไม่มาอ้างหรอกผมไม่เฟกอยู่แล้วพูดตรง
มึงมาเลนนี้
ก็ไม่ชนะไง ก็ต้องฝึกไปเรื่อยแพ้มีแพ้มีชนะไอ้เหี้ย
มานี่
อย่าไปซีเรียสครับ
มาตรงแม็กมาตรงแม็กมา
มันชุดเดียวเลยเว้ยเราไม่ยื้อเลยอ่ะ
กักหนามก๊อฟดีกว่าผมว่า เดี๋ยวกูโทรหาน้องก่อนดิไอ้เหี้ยหนามก๊อฟว่างปะเดี๋ยวไปกักหน่อยเดี๋ยวตีเสร็จเดี๋ยวไปกักหนามก๊อฟเลย
เอาใหม่นะอย่าเพิ่งหมดแรง2 4ใช่ปะ
เนี่ยไม่มีอะไรเสียมึงเล่นเหมือนเดิม
มึง อย่าไปคิดเยอะเอาให้มันไหวอะ
แพ้ไม่เป็นไรแต่แพ้แบบเต็มที่เต็มที่อ่ะไอ้เหี้ย
รักเพื่อน ตอบใครมึงเอาไว้ก่อนเลย
ขาดใครไม่มาปะครบแล้วใช่ไหม
ผมเติมน้ำมันอยู่ครับ
น้องฟาน หลับตาเล่นข้างเดียวไม่ค่อย work ว่ะไอ้เหี้ยมองไม่เห็นเลยเมื่อกี้ ดีตาแป๊บเดียวแม่งตายแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยแต่ว่ามันว่ะนะเล่นอย่างงี้แม่งสนุกว่ะ feel แบบว่าวัดไฟนะคือรู้เลยว่าใครโหดไม่โหดอะ มันอยู่นะมันก็เปลี่ยน feel อะ หาสั่วดีกว่าผมหาสั่วแก๊งตีเดียวอะแก๊งไหนมีตีเดี๋ยวไปสั่วแม่งมั่วเดี๋ยว หาสั่วเดี๋ยวผม
แท็กใครอะมานี่ดินิว
หวยหนานะเว้ย มากับหนาตั้มนะเว้ยครัว หนาตั้มนะเว้ยเฮียแกใจกันหน่อยน้อง
เล่นยื้อหน่อยไอ้เหี้ยตรงกลางอ่ะหายชุดเดียวเลย
อย่ามึงอย่าตายยากๆดิมึง
มึงตายยากๆ
มานี่ดิ
ชอบตายง่ายเฮีย
เมื่อกี้ที่ไอ้กับตันตายอ่ะ5 ศพอ่ะชุดเดียวหายเลย
แหละ ตายยากหน่อยน้องๆสู้
ๆผมยัง ครับไปลง
สู้ๆเว้ย
เดินไหน
สู้ๆน้อง
มา
ตายยากนะเว้ยอย่าหม่งไม้อย่าหม่งไม้มีดอย่าหม่งไม้ไม้อย่าหม่งไม้
เล่นให้มั่นใจนะเว้ยทุกคนเอาให้รู้เรื่องอ่ะอย่าตายโง่อ่ะ
อย่าตายโง่
เดี๋ยวให้มันเป็นหน้าที่กูเองโอเคป่ะพวกมึงอ่ะเอาให้มันไหวเอาให้มันไหว
มาแพ็คซ้ายเฮ้ยมาแพ็คซ้าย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 
ชนเลยชนเลย
แพ็คนี้แพ็คนี้มาเล่นแพ็คมาเล่นแพ็คมาเล่นแพ็ค
แล้วก็ชน
ทำที่อะไรทำที่อะไร
ออกมาเพื่อนโดนไป
เฮ้ยมึงจะเอามาทำไมไปกันหมดเลยเหรอ
ทำที่อะไร
ตบมา
มันย้ายบ้านนะ
ทำที่อะไรสัตว์ ทำที่อะไรบ้าละด้วยกูบ้าละด้วย กูบ้าละด้วย
ลูกชิ้นเลยเฮีย
ไปกลับไปกลับ
กูบ้าแล้วด้วยสัตว์ กูบ้าแล้วด้วย
มันตายเยอะไหมเอาโซนมาเอาโซนมา
กูบ้าแล้วด้วย
จับศพจับศพจับศพเอาศพหน่อยดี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 เพื่อนดีๆใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นใจเย็นไหว
หยิบเพื่อนก่อน
ตรงกลาง
กูบ้าแล้วด้วย
เพื่อนดิอย่าให้มันถึงศพนะ
เล่นมีดดิเล่นมีด
กูบ้าแล้วด้วย
ไอ้มันทะลุถึงศพทะลุถึงศพ
มาศพ
แล้ว
มาบ้านไหนมาบ้านไหน กูบ้าแล้วด้วย กูบ้าแล้วด้วย กูบ้าแล้วด้วย
ตรงกลางมันจะถึงศพนะเพื่อน ถึงศพ
ไปชูบ้านเขาหน่อยได้ปะกลางตัวเดียว
กูเองกูมา
มา
ศพดิมึงยัดศพเพื่อนดิยัดศพเพื่อนดิยัดศพ
มาเยอะสองคนเฮ้ยกลับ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 
เล่นมีดหน่อย
ศพยัดศพไป
กองศพเรากองศพเราเล่นมีดหน่อยได้ปะ
หน่อยยัดศพไปที่หน่อย
มันกูสิงไอ้โง่
ตรงกลางเลยยัดศพตรงกลางเลย
มาดิศพมาพี่ตั้มมาดิ
ดึงศพกลับมาตรงกลางนะฆ่าได้นะ
โง่อีกแล้ว
ยื้อ ไปบ้านมาเอาศพไปบ้าน
มาเล่นที่เดียวกันนะมาเล่นที่เดียวกัน ศพพี่ดึงศพมาไหนดึงศพพี่เอาเพื่อนไหนดึงศพดึงศพไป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 เลยไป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 เลย
โอ้โดนสิง
โดนกูสิงไอ้เหี้ยสิงน้องกูเหรอโดนกูคืนดิ
โอ้โหเหี้ยหันมาเพื่อนกูตายอีกแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยรีอยู่รีอยู่ไอ้สัตว์ เฮ้ยมึงอย่าดูถูกดับเบิลเฮดไอ้สัตว์เฮ้ยใครยืนใครนอนกันวะ ยื้อไปตั้ง5ตัว6ตัวเฮียดูดิมึงจะทำมึงไหวน้องไอ้เฮียไอ้ตั้มมึงดีๆหน่อยเว้ย ควาย เป็นกำลังใจให้ห่างๆมาชุบกูดิขอรอมอคนหนึ่งได้ป่ะหัวหรือว่าให้กลางไฟอะหัว ไหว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 เนี่ยเฮ้ยไหวเนี่ยเล่นดีๆมันโดนกากขวามือเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวอีโมอีกว่า อ๋อ ขอเรามาชุดได้ปะล่ะเฮียขวาเฮ้ยมาแล้วเว้ยน้องกูมาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ยเนาะ อ๋อ ชุบพี่ได้ป่ะน้อง ให้พี่เล่นได้ป่ะยังไม่ได้เล่นเลย โอ้โหเฮียตัวปิวเลยสัตว์กูดูบิ๊กโชว์ ไอ้เฮียโดนบิ๊กโชว์ เออ โอ้โหโดนตัดมึงปั๊มยาสิเอออย่าปัดกอปัดกอมึงก็โดนยกดิ ไม่ต้องวัด วิ่งมา เออยื้อไปยื้อมาสวยชุบมึงชุบตรงนั้นได้ชนะเลยน้อง ชุบไปชุบไป เล่นคนหนึ่งเล่นคนหนึ่งเล่นคนหนึ่งอย่าชุบหมดดิ เล่นคนหนึ่งเออวิ่งมา ไหว ไอ้เหี้ย ชุบ สัตว์เอ้ย เฮ้ยมาแล้วเว้ยน้องกูมาแล้วเว้ยวู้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 อุ้ยมันรีเยอะไปอ่ะ จุบดิ ส่วนน้องชายเหมือนเจียวยาวหล่อควาย มันชุบเยอะแล้วไอ้เหี้ย เล่นแพ็คดิเล่นแพ็คก่อน
เติมไปเติมกลางมาเติมกลางมาเติม
มาเล่นแพ็ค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 
มาส่งมาส่งมาส่งมาโน่ดึงส่งมาดิตีส่งไปดิตีส่งไปดิ เฮ้ยไปเติมกลางหน่อยเติมกลางไป
เฮ้ยเหี้ยเนี่ย
เอาศพ
มั่วไอ้สัตว์มั่วไอ้เหี้ยเหี้ยกะ
ไหวไหวเอาส่งมาส่งมาเราอยู่เยอะ
เร็ว
มั่ว
ไปศพวิ่งขวามาละมาละ
มั่ว
ถอยมาถอยมามึงฟังถอยมา
ไปเติมไปพี่ไปเติมยาไปเติมยา
มึงถอยมารับ
มาส่งมาส่งมาส่งมา
ไอ้น้องมึงเอา
ส่งมาต่อดิส่งมาต่อส่งมาต่อไป
มันกับศพกระจายนะ
โอ้โทษว่ะน้อง โทษว่ะที่พี่อีโก้เกินว่ะ ขอโทษที่พี่อีโก้นะเว้ย ชุบได้
อย่าถือศพเล่นดิ
เอ้ยถือศพได้ในฟังหน่อยเดี๋ยวเว้ยฟังหัวคันเดี๋ยวเว้ยขู่ สวยสองชายสั่งไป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 สวยลั่นไปบอสทำอะไรน้องไอ้เหี้ยมึงเล่นมีดอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงเตะมีดตรงนี้มึงเตะมีด
มีดอ่ะเป็นหน้าที่พี่เอง
ศพเล่นกันที่ศพเล่นกันที่ศพ
ไปเลยไปเลยไปเลยเอาต่อมาต่อมาต่อมา
กลับมาเล่นหน้าศพ
พี่มาศพพี่มาผมมาศพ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 
อะไรอ่ะตีหลังหัวกูขี้คืออะไรวะ หมาเย็ดตูด คือเหี้ยเหรอวะเนี่ยไอสัตว์เอ้ย
คุยอะไรไอ้สัตว์ดีเด็กขี้อ่ะคุยกระจอก
คุยเลยคุยเลย
คุยกระจอก
ดาบนี้ดาบนี้นึกว่าแล้วนี่นึกว่าหัวดาบนี้หัว
คุยอะไร
น้อง
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้คุยพวกมึงแต่ละตัวฝีมือใต้ตีนกูนะไอ้สัตว์
เว้ยมาเว้ย
ใต้ตีนกูนะไอ้กระจอก
ลุมดิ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 ลุมเซิงลุมเซิงลุมเซิง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อีสัตว์ในไรฉานคุยอีสัตว์ในไรฉานอีสัตว์ในไรฉานอีสัตว์อีสัตว์อีไม่มีใครเอาไอ้เหี้ยเขาได้เพราะมีผัวอยู่เข้าแกงได้เพราะผัวอยู่ในแก๊งเข้าแกงได้เพราะผัวอยู่ในแก๊งอีสัตว์มึงเข้าแกงได้เพราะผัวอยู่ในแก๊งใช่ป่ะอีควายอีควายเข้าแกงได้เพราะมีผัวอยู่ไอ้เหี้ยผัวเรียพาเข้าแก๊งอีสัตว์
ไอ้เหี้ยนี่ดิไอ้เหี้ยนี่ดิ
ไอ้นี่ดิไอ้เหี้ยนี่ผัวเรียพาเข้าแก๊งไอ้สัตว์ผัวพาเข้าแก๊งผัวพาเข้าแก๊งไอ้เหี้ยผัวพาเข้าแก๊งอีสัตว์ผัวพาเข้าแก๊ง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  มาขอเข้ากันกิน
เออเราเสียเราเสียเราเสียขัวเราเสียเลยขัว ทำฟอร์มสิงไอ้ขัวสิงขัวได้ทำฟอร์มสิงไอ้เด็กเหี้ย
พอแล้ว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 มามา โอ้ย
หัวไป5นะเมื่อกี้เอาไปยื้อ1 ต่อ 1 1 ต่อ 5คนนะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยมันต้องชนะมันเรื่องปกติแล้วเว้ยขัว อย่าง
เอาเรื่องไอ้จิมมันพูดเอาเรื่องให้หน่อยดิ
อ้าวแล้ว
สกอร์อะไรหรอวะ
ไม่เหี้ยเดือนเกินนะไอสัตว์
ผมบอกแล้วพี่กินพี่ได้ยินผมพูดปะล่ะพี่ได้ยิน
คิว2ตัวเองครับไม่ได้ฆ่าเลย
ไม่ถ้าเกิดเมียเป็นเด็กก็สู้ได้
ไม่พี่เป็นดีไม่ได้เลื้อนแบบนี้พี่ดีมันด่าเป็นคำอันนี้มันเสียงอะไรไปมั่วเลย
แม่งตีกองอ่ะ
แต่กบไม่เอาเลยนะช็อตเมื่อกี้เกือบล่วงนะ
ไม่เอาอะไรไอ้เหี้ยมึงโดนเขาตีตายหรือเปล่า
อะไรกูโดนมึงอ่ะ
มึงจะด่ากันไหม
ไอพี่บุ๊กไปไหนนะพี่บุ๊กไอเบลไปไหนวะ
รถดิ มารับไปจินดิ